ขาหมูต้มใบชะมวง เมนูอาหารพื้นบ้านทำง่าย ได้รสเปรี้ยวอร่อย หมูนุ่มกำลังดีทำสูตรนี้ไม่มีกลิ่นคาว มาดูวิธีการทำกันเลยขั้นตอนแรกก็ต้มน้ำเราไว้ 2 ลิตร ทีนี้มาดูส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้ ขาหมูขาหน้าน้ำหนัก 1,200 กรัม ก็ที่สำคัญของเมนูนี้ก็คือใบชะมวง แบบนี้กำละ10 บาทประมาณ 2 กรัมส่วนผสมอื่นก็มีหอมแดงกระเทียมซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะซุปก้อน 1 ก้อน แล้วก็เกลือ 1 ช้อนโต๊ะและพี่บ่าวก็จะใส่เกากี้เพื่อแต่งสีเวลาถ่ายรูปออกมาให้ดูน่ากิน ในส่วนของใบชะมวง เราก็มาเด็ดใบออกไหมแบบนี้ ก็ได้ใบแบบนี้ เตรียมไว้ขาหมูก็มาหั่นเป็นชิ้น ขนาดชิ้นประมาณ 2 นิ้ว แบบนี้ ตอนนี้น้ำที่ต้มก็เดือดขึ้นมา ทีนี้ก็เอาขาหมูใส่ลงไป ต้มเพื่อล้างคาวก่อน ต้มผ่านมาประมาณ 5 นาทีก็มีฟองเกิดขึ้นแบบนี้ พี่น้องจะตักออกหรือไม่ก็ได้นะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปล้างแบบนี้ พี่บ่าวต้มมาครบ 15 นาทีนี้ก็ปิดไฟเลย เอาไปล้าง ล้างผ่านน้ำไปแบบนี้ แล้วล้างด้วยน้ำเปล่าอีก2น้ำ แค่นี้เป็นว่าใช้ได้ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการต้มจริง ใส่น้ำเปล่าลงไป 2 ลิตร เปิดไฟขึ้นมา แล้วก็ใส่เกลือไป 1 ช้อนโต๊ะ ซุปหมู 1 ก้อน ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ หอมแดงบุบุ 5 หัว กระเทียมบุพอแตก 7 กลีบ ทีนี้ก็โรยน้ำร้อนขึ้นมา แล้วก็เอาขาหมูที่ต้มลวกแล้วใส่ลงไป พอเราต้มน้ำเดือดแบบนี้ก็ลดลงมาเป็นไฟอ่อน แล้วก็ต้มต่อไปอีก 1 ชั่วโมง เราก็ต้มไป 40 นาที ดูตอนนี้ก็เริ่มนุ่มขึ้นมาแล้ว นี้ก็จะเติมน้ำลงไป ให้กลับมาระดับ 2 ลิตรเท่าเดิม หลังจากเติมน้ำพอน้ำเดือดแบบนี้ก็ชิม แล้วก็มาปรุงรส พี่บ่าวใส่เกลือไป 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ใครจะใส่ผงปรุงรสเพิ่ม อันนี้ก็ตามชอบ ก็จะต้มต่อไปให้ครบ 1 ชั่วโมงก่อน แล้วค่อยใส่ใบชะมวงสำหรับหม้อที่พี่บ่าวใช้เป็นหม้อสแตนเลสรุ่นแครี่ตราหัวม้าลาย ที่ผลิตจากสแตนเลส food grade SUS 304 ขอบหม้อทำเป็นบาร์ช่วยกันน้ำล้น หูจับออกแบบมายกสูงขึ้นเพื่อหลีกเปลวไฟเวลาจับไม่ร้อนมือที่สำคัญคือมีความทนทาน ปลอดภัยไร้สารปนเปื้อน แล้วตอนนี้ตราหัวม้าลายฉลองเปิดสาขาใหม่ถนนศรีนครินทร์ติดรถไฟฟ้า MRT สายสีเหลือง สถานีศรีนครินทร์38 ทางออกที่ 4 มีเปิดตัวสินค้าใหม่พร้อมโปรโมชั่นพิเศษสุดเปิดบริการทุกวันเวลา 9:30 น.ถึง 18:30 น.สมาชิก ZEBRA CLUB ซื้อครบ 900 บาทขึ้นไปมีของแถมพิเศษ โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 11 กันยายน ถึง 6 ตุลาคม 2567 เท่านั้น พี่น้องสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์ ตอนนี้พี่บ่าวต้มมา 1 ชั่วโมง ก็มาถึงขั้นตอนที่จะใส่ใบชะมวง ใบชะมวงแบบนี้ก่อนใส่ก็มาบิดแบบนี้ สัก 3 ส่วน ได้แบบนี้ ใส่ลงไปเลยทุบลงไปพี่บ่าวก็ใส่ไปประมาณ 60 ใบสำหรับใบชะมวงถ้าหากว่าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะหน่อย แต่ถ้าใครมีน้อยต้องการได้รสเปรี้ยว สามารถใส่ส้มแขกเพิ่มได้ทีนี้ก็จะต้มต่อไปอีก 15 นาทีก่อนหน้านี้เราปรุงให้ได้รสเค็มนำไว้พอเราใส่ใบชะมวงลงไปเนี่ยก็จะได้รสเปรี้ยวเพิ่มขึ้นมา หลังจากใส่ใบชะมวงลงไป ตอนนี้พี่บ่าวก็ต้มมา 15 นาที ดู สำหรับความนุ่มพี่น้องก็ได้ตามชอบเลยอยากได้นุ่มกว่านี้ก็ต้มต่อไปทีนี้ก่อนที่จะเอาขึ้นพี่บ่าวก็จะใส่เกากี้ลงไป เพื่อแต่งสีนะพี่น้องเวลาถ่ายรูปมาเนี่ยจะได้ดูน่ากินก็มีสีแดงๆส้มๆมาตัดแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องดู ดู ความน่ากิน ก็ปิดไฟได้เลย ขาหมูมีความนุ่ม ทำตามวิธีพี่บ่าวกินได้สบายใจไม่มีกลิ่นคาว ดู เสร็จเรียบร้อยพี่น้องดู เวลาต้มรวมชั่วโมงครึ่งก็มีความนุ่มแบบนี้ เชียว พี่บ่าวชิมดู อร่อยนุ่มพอดีได้รสความเปรี้ยวหอมจากใบชะมวงที่สำคัญก็คือขาหมูเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวกินได้สบายใจเลยพี่น้องถ้าใครอยากได้รสเผ็ดนะตำพริกขี้หนูโรยลงไปเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกและพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง